สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่น้อยบ้านโนนโทน คนคูหลูแต่มาอยู่บ้านคำไหล เจ้าของช่องยูทูบทำอยู่ทำกินนะคะ มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออก เห็ดปวกน้ำหมอกนะคะ เห็ดปวกจิกออก เห็นทางอื่นเขาเจ้าก็ได้ แม่ใหญ่น้อยก็เลยมาเลาะเบิ่งในสวนเฮานี่แหละ ในสวนแม่ใหญ่น้อย แม่ใหญ่น้อยซื้อใหม่ ก็เลยว่าสิมาเลาะหาเบิ่ง ไปหานำกันเด้อค่ะพี่น้อง ไปค่ะ แถวนี้เพิ่นก็ว่ามันเคยออก คือบ่เห็นเนาะ บ่สิได้กินอยู่บ่เนาะ บ่มี อันนี้คือกอไผ่ยักษ์น้ำนะคะ แม่ใหญ่น้อยลองปลูกไว้ว่ามันสิยักษ์น้ำคือเพิ่นบ่ มันสิได้กะลำใหญ่อยู่ค่ะ แต่คือบ่คือตัวอย่างของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ใหญ่อยู่ค่ะ แต่ยังบ่เห็นเห็ดปวกเห็นหยังดอกค่ะ ย่างไปเรื่อยๆ แม่ใหญ่น้อยก็สิย่างเลาะไป อันนี้ก็ต้นดู่นะคะ ปลูกไว้ว่ามันตายแล้วบ่ คือบ่มีใบนี่ ต้นดู่ค่ะ ต้นดู่ ต้นยูง ต้นพะยูง ได้หลายอยู่ค่ะ พื้นดินนี่ก็ไถแล้วก็หว่านหัวเฟือง แต่ว่ามันฝนหึมหลาย หัวเฟืองก็บ่งามค่ะ บ่งามปานใด หาเห็ดต่อไปค่ะ อันนี้ก็ต้นดู่ ต้นดู่ป่า นี่เกือบล้มพี่น้อง ระวังไว้เด้อ ย่างมานำก้นน่ะ อันนี้คือกอไผ่อีกชนิดหนึ่งค่ะ แม่ใหญ่น้อยปลูกไว้ ไผ่ป่องยาวค่ะ ป่องแต่ละป่องถ้ามันโตเต็มที่นี่มันสิยาววาหนึ่งเลยนะคะ นี่เขาเอิ้นว่าไผ่ป่องยาว จักตอกก็ได้ เฮ็ดสานหวดสานหยังก็ได้ค่ะ ที่ต้องการใส่ไม้ที่มีป่องยาวๆนะคะ เฮ็ดข้าวหลามก็ได้เพิ่นว่า แต่ว่าก็บ่เคยหรอกค่ะ อันนี้มันยังกอน้อยอยู่ อ้าว มา มา เห็นแล้ว เห็นแล้ว พี่น้อง มานี่ นั่น บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวัง เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวก นี่ค่ะ อุ้ย เอ้า ว่ามาเก็บเห็ดปวกก็ได้เห็ดปวกอีหลีตัวนี่ นี่ค่ะ อุ้ย เห็ดปวกค่ะ ดึงเอาเลย บ่ต้องจิ้มนะคะ เพราะว่าแม่ใหญ่น้อยบ่ได้เตรียมเสียมเตรียมหยังมา บ่คิดว่ามันสิได้ โอ้ มีอีกอยู่บ่เนาะทางอื่น อีกหนุ่มหนึ่ง ส่ำนี้ค่ะ อุ้ย น่ะ มี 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 มาเก็บ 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 อุ้ย อยู่อันนี้ค่ะ อยู่กอไผ่ป่องยาว ทางพุ้นอีกพุ้น อุ้ย สิบ่พอได้แกงได้กินอยู่บ่มื้อนี้ อ้าว บ่ผิดหวังค่ะพี่น้อง เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวก ได้เก็บอยู่ค่ะ เห็ดปวก ใส่กะต่าค่อยๆ มันสิอันนั้น เพราะว่ามันบานแล้ว แต่ว่าถ้ามันเป็นดอกตูมอยู่แม่น้อยก็คือสิบ่เห็นดอก แม่น้อยสายตาสั้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันอยากให้กินตัวจังบานให้เห็นเนาะพี่น้อง เก็บ เก็บ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดปวก เห็ดปวกน้ำหมอก เห็ดปวกจิก เห็ดปวกน้ำแกง แล้วแต่บริเวณนะคะ แล้วแต่จังหวัด แล้วแต่เฟิงบ้านว่าสิเอิ้นเห็ดหยัง ทางแม่น้อยเนี่ยเอิ้นเห็ดปวกจิก แต่หลายหม่องหลายที่ที่แม่น้อยเห็น แม่น้อยเบิ่ง เพิ่นก็เอิ้นว่าเห็ดปวกน้ำค้าง เห็ดปวกน้ำหมอก เห็ดปวกน้ำแกงนะคะ คือสิคือกันนี่ล่ะ ดอกน้อยๆ แต่ว่าแกงแซ่บเด้ค่ะ ใส่แกงหน่อไม้ แกงหยังนี่ก็แซ่บ ทางพุ้นก็มี อ้าว หมานอยู่เว้ย แม่น้อยหมานอยู่เว้ย นี่อีกบ่ทางนี้ อุ้ย นี่ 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 ทางนี้ก็มี ทางนี้ก็มี พี่น้องเห็นอยู่ เห็นอยู่ เปิดไป เสียงถอนเห็ดปวกปัดปัดปัดเนาะค่ะ อุ๊ย อุ๊ย นี่ค่ะ เห็ดเขา มื้อนี้ว่าสิให้ลูกชายใส่เบ็ดอีก คันได้ปลาก็สิแกงใส่ปลา มีหน่อยบ่ได้เตรียมหยังมา มีแต่กะต่ากับมือ ไปเอาตัวนั้นเห็นอะไร เห็นบ่ ว่ามันเหื่อมก็เลยบ่ได้เตรียมหยังมา บ่คิดว่ามันสิออก อันนี้ก็อยู่ไผ่ป่องยาวเนาะค่ะ กอไผ่ป่องยาว ปลูกได้ประมาณ 3 ปีนี่ค่ะ บ่ทันใหญ่เต็มที่ นี่ค่ะ เห็ดปวก โอ้ย บ่คิดว่ามันสิได้ค่ะ ใส่กะต่า จุ่มเดียว ได้กินเห็ดปวกก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ บางคนเพิ่นว่า โอ้ย ซื้อกินก็ได้ดอก ซื้อกินมันก็บ่ได้อรรถรสเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อุ้ย ดอกน้อยมันก็มี นี่ดอกน้อยมัน นี่ดอกตูมมันจ้ะ อุ้ย อุ้ย ถึงแนมเห็น อุ้ย ดอกตูมก็มีพี่น้อง สิเอาได้เนาะ บ่มีเสียม ดอกตูมน้อยมันก็มี มาสิเอาได้เนาะ พอไปไสเนาะ ออกอยู่กอไผ่อันนี้เนาะค่ะ กอ อุ้ย นี่ นี่ยังตูมอยู่ค่ะนี่ ยังตูมบ่ทันบานเลย นี่ นี่นะ นี่ ตัวนี้ นี่ยังเป็นอันนั้นอยู่ ยังเป็นน้ำหนามอยู่ ก็สิเอาได้บ่มีเสียมเหนียวเนาะ เอ้ย อ้าว มันลักออกพี่น้อง เดี๋ยวไปหาทางอื่นก่อน หาวิธีมาเอาตัวตูมนี่ อ้าว ทางนี้ก็มี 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 เอ้ย ทางนี้ก็มี ทางนั้นก็มี ทางนั้นก็มี อุ้ย ไปกิน ไปกินพี่น้อง นี่ค่ะ เอาพี่น้อง เกือบเหยียบ เกือบเหยียบไปเห็น เอ้า ดอกน้อยก็ยังมี นี่ดอกน้อยๆ ตา ดอก โอ้ย ดอกหักซ้ำ นี่ค่ะ อ้าว ได้เก็บเห็ดปวก เฮ้ย สองดอกนี่งามงาม สองดอกนี่ เก็บดึง มีอีกบ่ ทำมือก่อน โอ้ย บ่ได้เอาหยังมาพี่น้องเอ้ย ได้ตั้งแต่กะต่า ถอนเอา นะ อีกแล้ว บ่มีแล้ว บ่มีแล้ว แม่ใหญ่น้อยสิบ่พยายามเคลียร์นะคะ ย้านมันว่าปีหน้าค่ะ มันมีเชื้อมีหยังอีก เชื้อมันอยู่นี่ มันก็ได้ออกอีกนะคะ แม่ใหญ่น้อยก็สิได้มาจอบเอา ตอนนี้ มาเก็บนี่ ว้าย ได้เก็บเห็ดปวก ดีใจที่บ้าได้เก็บ นี่ค่ะ โอ้ย คือสิบ่มี เบิดแล้วล่ะพี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะ ส่ำได้แกงค่ะ ส่ำได้แกง เดี๋ยวแม่ใหญ่น้อยพยายามหาวิธีเอาตัวที่มันยังจูมดอกอยู่ เอาไว้เนาะ เอาหยังมากินกัน อันเก่าเนี่ย อันนี้ต้นดอกกระเจียวเนาะค่ะเนาะ มันอันนั้นแล้วนี่ ดอกกระเจียว แต่ว่ามันบ่มีดอกแล้ว ดอกมันบานไปแล้ว แม่น้อยก็สิเอามือนี่ละ ดอกน้อยๆก็ยังมี โอ้ย สิเอาหาไม้ แม่น้อยหาไม้ก่อนเด้อ หาไม้ อ๋อ คือจั่งเห็นเพิ่นเอาไม้ปักตรงหั้นไว้อยู่ เอ้ย นี่ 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 สิมาเอาไม้ มาแม่สิกินก่อน ไม้ที่พ่อบ้านเพิ่นมาสับต้นอันไว้นะคะ ปลูกยางเป็นแถว ปลูกต้นไม้เศรษฐกิจนะคะ ไม้ป่า ไม้เศรษฐกิจเพิ่น ไม้ยูง ไม้ยาง โอ้ย ไม้ยังกะผุเพราะไม้ หมากะเพราะหมา มันสิบ่ดอกใหญ่คือเห็ดปวกอันนั้นเนาะค่ะเนาะ บ่คือเห็ดปวกปี เห็ดปวกอันนั้น เห็ดปวกต้นปีเพิ่น อันนี้มันเห็ดปวกปลายปี เห็ดปวกน้ำแกง เห็ดปวกน้ำค้าง มันดอกน้อยค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าว่าพอไปแกงแล้วมันนัว ได้แน่บ่ได้แน่ก็อันซ่างมันเถาะ ให้มันเป็นหน่อเป็นแนวต่อไป เดี๋ยวตัวแนมเห็นแม่ใหญ่น้อยก็สิจิ้มเอา ตัวบ่ทันขึ้นก็มีเด้พี่น้อง แนมหุ่นเห็นฝากอยู่ แต่ว่าก็ซะมาหน่อยแท้ หน่อยมันแนมเห็นก็เอา คันเฮาบ่เอาเดี๋ยวก็ไทบ้านเพิ่นก็ออกมาเอา สวนแม่ใหญ่น้อยนี่กลายเป็นที่หาอยู่หากินของเพิ่น ล้อมฮั้วก็บ่ได้ดอกพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ล้อม เพิ่นว่ามันขัดขวางทางทำมาหากิน ก็เลยบ่ได้ล้อม อ่ะ ดอกน้อยๆ มันก็ได้ซ้ำนี่ค่ะ ค่ะ แม่ใหญ่น้อยก็เก็บเห็ดได้ก็ได้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ เหื่อแตกเหื่อแตน แต่ว่าสิ่งที่ต้องใส่กับแกงเห็ดก็คือผักติ้ว เดี๋ยวแม่ใหญ่น้อยสิไปเก็บผักติ้ว ขอตัดไปหาต้นผักติ้วกันเด้อค่ะ พี่น้อง ก็มาพ้อผักติ้วแล้วเนาะค่ะ ผักติ้วมันก็จมน้ำ มันกองลงนะคะ มันจมน้ำ แม่ใหญ่น้อยก็สิเก็บเอายอดมัน ผักติ้วนี่เป็นผักป่าที่สามารถกินได้นะคะ ให้รสส้มเปรี้ยว แต่ว่าบ่เปรี้ยวแบบบักนาว เปรี้ยวกลมกล่อมนะคะ ใส่แกงเห็ด ต้มกบ ต้มหยังก็ใส่มันนี่แหละค่ะ เอาแต่ยอดเด้อค่ะ อย่าเอาใบมัน ใบยอดมันก็สิเป็นลักษณะแนวนี้ อาจจะบ่งามเหมือนตอนที่มันเป็นใหม่ๆ ฝนตกใหม่ๆเนี่ยมันสิงามนะคะ ก็บ่ใส่หลายปานใดดอก เอาซ้ำเท่าที่มีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แม่ใหญ่น้อยก็ได้ซ้ำนี่ละ ต่อไปแม่ใหญ่น้อยก็ไปพบแม่ใหญ่น้อยตอนเฮ็ดแกงเห็ดใส่ปลาหรือใส่หน่อไม้นะคะ แล้วแต่ว่าเฮาสิได้หยังมื้อนี้ ฝากท้องแบบท้องลิงกินข้าวลิงนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ใหญ่น้อยก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ใหญ่น้อย เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ